สวัสดีครับฝรั่งไทยมาเลยครับฝรั่งน้อยมาเลยครับ สบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไป มาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ
มาเก็บเห็ดครับ
เก็บเห็ดน้ำฝรั่งหน่อย
ฝรั่งน้อยเก็บเห็ด
ฝรั่งน้อยเก็บเห็ดเพิ่นว่า เห็ดมันปูจ้ะพี่น้องเห็ดมันปู
เห็ดเห็ด
เห็ดหลายหลายพี่น้องเป็นเหลืองๆอยู่
เห็ดเลย
Yeah เห็ดหลาย เห็ดหลายหลาย mean a lot of mushroom เห็ดมันปูพี่น้องเป็นเรื่องเหลืองอยู่จ้า วันนี้ล่ะกลับบ้านพี่น้องกลับบ้านมาที่ลุยเซียนานะคะ มาเมื่อคืนนี่ล่ะจ้ะมาหอดเมื่อคืน
Good.
Yes, body is good. ห่มผุนกระไรเบิงอันสภาพนะคะ ต้นไม้หักอันนั้นอันนี้นะ ฝนมันตกบ่อยที่นี่นะ มันหลายจนได้เลือกเอาพี่น้อง เลือกเอาดอกอ่อนๆหน่อยๆมัน Yeah, it's a good.
ปาจิโตเห็ดเลย
Yeah. <laughs> เฮ็ดหลายเพิ่งตื่นได้นั่นพี่น้อง ลูกชายเพิ่งตื่น ป้ากันเพิ่งตื่นบักลาน้อยเพิ่งตื่นอาจสิบ่สดชื่นปานใดได้แต่ก็อยากแล่นมาเก็บเห็ดนำแม่เห็นหลายหลาย พุ่น ห่มพุ่นกระโพดโพได้พี่น้องเอ้ย I can show them is พี่น้องเห็ดมันปู เห็ดมันปูนะคะเมืองหน้าลูกชายข่อย
พี่น้อง
<laughs> ฝรั่งน้อยเก็บเห็ด เบิ่งฝรั่งเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อีพอบ่ท่านเตือนผุนทั้งผุนบักลาผุนบักลาบักลา เฮีย ก่อนไปเก็บเห็ดซอยลูกข่อยก่อน นี่ it's beautiful, see?
Yeah, this is where I was picking a good one.
Yeah, it's a good one. เก็บเอาดอกงามๆนะตินี่นะพี่น้องโอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ยเอา Yeah, to show them ปาดพี่ถูเฮ็ด Show this. Okay.
ปาจิโตเห็ดลาลาย
โอ้ Yeah.
These good right here.
Yeah.
พี่บักลาพี่พี่พี่เอาถุงมาถุงมา Bring back for me, buddy. Yeah, thank you. See? Yeah. ป๊าดมาโพดแท้
Only the finest of mushrooms get to be eaten.
Ooh, so many. ป๊าดพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่เฮ็ดหลายหลายจนได้เลือกเอา โพดโพดโพด
Put, put, put.
<laughs> โพดโพดแท้
What does that mean? What it mean?
A lot โพดโพก a lot, so much, like that, something like that. Okay, we bring over there. พี่น้องสิพาไปเบิ่งโฮมใหม่จ้ะ อ่ะถือเอาถุงบักละ
Wait, there's some good ones.
อ๋อยังอยากเก็บต่อหมองนี้อยู่
Is there any more good ones?
No, I think it's not good. Okay. โอเค มามามา come on. โอ้ย ลูกชายมวนเก็บเห็ด พี่น้องจะเบิ่งปลาเห็ดมันปูข่อยเด้อเขาบ่ได้เว้าโพดเว้าโพเว้าอันนั้นได้พี่น้องผุดเป็นเรื่องเหลืองๆอยู่เหลืองเหลืองๆนั่นคือเห็ดนะพี่น้องป๊าดเอาเอาเอาถุงไป เก็บบักลาเก็บ เก็บลาเก็บเก็บให้แม่ เย้ <laughs> เห็ดอันนี้เดี๋ยวเอาไปหมกได้พี่น้องอีล่าจะมาเก็บไปหมกนะคะหมกแบบหน่อไม้นะพี่น้องหมกใส่เบคอนหมกใส่ปลาแป้งสันเดอร์
ปาทิโชเฮ็ดเฮ็ดพน้อง
อุ้ยมันงามโพด มันงามโพดเก็บเป็นดอกไม้เลย
So many.
See, it's not big like that. It's got big.
I wanna show them like that, like the flower.
Oh, okay.
พี่น้องเบิ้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 ง <laughs> สวยมากนะคะอ้าวถุงมาใส่ออกแล้วถุงมาใส่ นี่
Have mushrooms for days.
เย่ผุนโฮมผุนอีก
One week. But these
มันหลายหลาย
หลายหลาย
เป็นตันถามเพิ่นเบิ่งซื้อเห็ดบ่เซซื้อเห็ด
สู้เฮ็ด
บ่
บ่
<laughs>
สู้เฮ็ดบ่
อ่ะ I show them in the bag buddy. ให้เพิ่นเบิ่งในถุงเนี่ยลูกพูนน่ะพี่น้องบ่ได้หน่อยได้บัดนี้แม่ก็สิไปล้างยากแน่แม่ไม่ได้ตัดขาเก็บนี่แล้วก็สิพาไปเก็บผักพี่น้องไปเก็บผักไปไว้ใส่หมกเห็ด เก็บผักโหระพานะคะ อีแม่บ่มีผักอีตูบ่มีผักอีตูค่ะ พี่น้องผักคุณตูไม่มีคุณแม่ไม่มีผักคุณตูหายากค่ะผักคุณตูเหียใส่ถุงลูกเออ
ป้าชิโชเฮ้เฮ้ลาย Look.
Here, buddy. Come on, come on. No, no. It's enough, Brenton.
Hang on. All right.
Don't go far, buddy. It's mosquito.ยุงหลาย ยุงหลาย ยุงสิกัดป้าดเห็ดมางามแท้
There's some more right over there.
พี่น้องเบิ้งโฮมนี่กำลังตะเปาะตะเปะหน่อยๆนะคะ baby นะคะ เป็น baby อยู่ ยังไม่โต
Look at that. More mushroom, more baby mushroom right here.
Here, baby mushroom.
And look, they're growing over here too. Can you eat this kind of mushroom?
Here, we can eat this kind, but it's old. มันเฒ่าเออเฮ็ดเฒ่าลูกบ่เอา
Yeah, so.
Come on, we go to pick a vegetable.
Yeah.
Okay, buddy. Okay. อ๋อตัดเบิดละ Okay, good job. ตัดหัวสิงไข่พี่น้อง โอเค buddy เก่งมาก
We have green onion, jalapeno peppers.
Okay, this one you see this one? Yes.
Yeah, I love green onion. Here's some more.
Yeah, get all green onion. Cutting all. ตัดเอาเบิดนะลูก นั่นต้นหนึ่งต้นหนึ่ง This one. See it? Yes. จักผักจักหญ้าเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ
We can put green onion on papaya salad, right? Or cucumber.
We can eat with papaya salad, but we not put it.
See any more?
Let me see.
No. Okay, that's it. ให้ลูกตัดหัวซิงไข่ให้ลูกตัดตะไคร้ให้พี่น้องอยากเค็ดเพิ่นอยากเค็ด Careful your hand, body. Cut, cut, cut. Yeah, don't do that because it hurt your hand. Okay. Okay. Okay, good job, buddy. Thank you.
Welcome.
ลูกก็เก็บผักพี่น้อง เก็บผักไปไว้ใส่หมกเห็ด เก็บไปไว้กินอันสวนผักก็มีแต่ป่าหญ้าเด้อพี่น้องเด้อหญ้าเด้อหลายกว่าผักเพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านพี่น้องไม่ได้อยู่ดกหญ้านะแหม่บ่ได้take care ดูแลกันหญ้าพญาได้ขึ้นแหม่จ้าแต่ก็สิฟ้าวเก็บเอาผักเดี๋ยวก็สิได้กลับแล้วแหม่พี่น้องโอ้ยลูกข่อยเก็บมุนหมดเลยข่อยไปเก็บผักนำลูกก่อน Thai basil. Yes, buddy. โอเค เก่งมาก Good job. We have to pick a lot because we not living here, we not stay here.
Yeah, so we need as much
Yeah.
as we can get right now. Oh, should I pick this mushroom?
Yeah.
Yeah.
Yes. มะเขือเทศ
4 tomatoes.
อือฮึจักผักจักหญ้าพี่น้องหลายหลายมีผักสะระแหน่ด้วยผักอีโป้ข่อยคือตายสิตายบุพี่น้อง You see mint, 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 pick mint.
There's some. Okay. Yeah, we make tea whenever we get to the camper.
Okay.
Yeah, we're definitely going to be getting to the camper at like 6:30 at night.
ทั้งผักทั้งหญ้าทั้งผักทั้งหญ้าผสมกันเด้อพี่น้องนี่นี่นี่จังผักนี่นี่โหระพานะคะ แม่ก็สิเก็บเอาไปหลายเติบได้มื้อนี้เพราะว่า
Mimi, she would love this video, my Mimi. She loves picking stuff.
ลูกข่อยเก็บผักมุนเบิดพี่น้องข่อยมาเก็บนำก้นก่อนผักโหระพานะคะจะเอาไปใส่หมกเห็ดอะไรแบบนี้แหละ เพราะว่าอีแม่ไม่มีผักอีตู่มันมีผักคุณตูตัดมุนเบิดล่ะ
We need as much as we can get because we're not going to be here.
Okay, buddy. Okay.
That's definitely enough.
Yes.
We have to wait for the rest to grow.
มึงหอมนี่ก่อนพุ่นลูกตัดมุนเบิด Okay, buddy, is enough now? Okay. Okay. มึงเก็บตา
Get da.
กระตาหนึ่ง
Get da noon.
อือฮึ พุ่นน่ะเห็ดพุ่นน่ะผักเดี๋ยวสิพาไปล้างเห็ดได้บาดนี่ ลูกชายตัดขาเห็ดใส่ซอยอีแม่พี่น้อง อยากเฮ็ดน้ำอยากเฮ็ดน้ำเด้ สิพาล้างเห็ด
Upon my head.
อือฮึ ล้างเห็ด means clean mushroom.
ล้างเห็ด
Yes. ที่จริงอะตอนเก็บมันต้องตัดขาตั้งแต่เก็บพุ่นเด้อพี่น้องมันจะง่าย แต่ว่าอีแม่ก็ลืมเอามีดเอากรรไกรไป ก็ทำแบบนี้ล่ะได้อยู่ Yes, that's why, because we cut too much. Yeah, just a little bit. And then when we
But we still have a lot.
<laughs> Yeah. ลูกชายว่าเฮ็ดยังบักหลายหนึงว่าสั่นพี่น้องเอ้ย It's not work.
Mm-mm. I like this one. I like using this one
โอเคบ่
better.
ตัดเห็ดพี่น้อง ตัดขาเห็ด กะสิพาล้างที่บัดนี้
Get it. I blocked it whenever I was bringing my hand up.
<laughs> ฝรั่งหน่อยตัดขาเห็ดฝรั่งหน่อยอยาก cooking
From like cooking.
<laughs> ฝรั่งหน่อย cooking ล้างเห็ดแล้วก็สิให้ล้างผักให้อีแม่ได้บาทนี่
It is I from North.
นี่จ้าพี่น้อง มามื้อนี้ว่าจะมาเอาเรือได ว่าสิมาเอาเรือไปอันตกปูตกปลา ขับรถมาจนสิฮอดบ้านพี่น้องบอกว่าลืมอุปกรณ์เอามาลากมาแก่นั่นแหละค่อยก็เอิ้นไม่ถูกของสร้างเพิ่นนั่นล่ะสร้างใหญ่ลืม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ พี่น้องค่ะพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ Two hand Brenton
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย